จะไปก็ไปเลยจุกรู ไม่มีตาดำเหรอ เฮ้ยบ้าไม่มีตาดำได้ไง พี่เบสว่าไงครับน้อง MK เทพซ่า007ชื่อโคตรเฟี้ยว ไม่มีอะไรทำอ่ะอันนี้จบแล้ว ดูหนังนี่ดิน้ำผีนอง ไม่อ้าวทำไมอ่ะสนุกนะน้ำผีนองอ่ะ ไอสัตว์นั่นลงไปฟาร์มของเพลินๆนะ เบาเบาหนุ่มเบา เบาหนุ่มเบาก่อนหนุ่มเบาก่อนหนุ่ม งงงไอสัตว์นี่งง งงงงไอ้นี่งง โอ้โหไอ้เหี้ยปากกาพับไม้ มันแบบว่า เอ้ยมันได้พับว่ะ โอ้โหพับรอบนี้ อันนี้มันช้ำอันนี้มันช้ำอันนี้มันช้ำ ช่ำหมาช่ำหมา ช่ำหมาสวัสดีครับน้องมะลิ ช่ำหมา ช่ำหมาหนุ่ม ไปแล้วนะตรงนี้2แผ่นเลยนะบ้านฟ้าเดินไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้คอมโบด้วย เมื่อกี้ตรงนี้มีคนนังวะ เร็วพอกันคือกูทืบไม้ตรงนี้กับคือไอ้กูทืบประตูนี้กับคือมึงโดดอะเร็วพอกันเลยเพื่อน มาหนีมาหนี ทันปะวะทีนึง ทันดิวิ่งแบบนี้ก็ทันดีวิ่งแบบนี้ก็ทันดี โอ้โหแม่งนั่งปั่น แม่งนั่งปั่นข้างๆแต่ไม่ช่วยอ่ะ เฮีย เอา จิตใจทำด้วยอะไรวะไอ้สัตว์ ถ้าเป็นกูกูด่าแล้วอ่ะ แม่ง ไอ้เฮียแม่งนั่งปั่นข้างๆแต่แม่งไม่ช่วยอ่ะไอ้สัตว์ อย่างเชี่ยผมบอกเลย งกกูรู้มึงอะสายงกมึงอะมันสายงกอยู่แล้วใช่ล่ะงก มึงมันสายงกอยู่แล้วกูรู้มานี่ ทำเครื่องก่อนเดี๋ยวไม่ได้ออกไม่เอาเพื่อนลงมาปั่นเร็วกว่าปะวะไอสัตว์ ถึงรู้ว่าจะปั่นก็แค่กดคลิกซ้ายให้เพื่อนเอาไอ้เหี้ยเอาเมกลงมาแล้วก็จะได้ปั่นไวๆกว่าเดิมไม่ใช่หรอวะ แม่งเลือกที่จะนั่งปั่นแต่ไม่ไปช่วยอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แหละ จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ บอกกูดิเนี่ย จิตใจมึงทำด้วยอะไร จิตใจมึงทำด้วยอะไร อืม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  อืม อืมอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยหนุ่ม หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มเบาหนุ่มโอ้ยฝ่าตัดเครื่องยับเลย โอ้โหยัดแค่ ซื้อเครื่องหมายความไวแสง โอ้โหมันช่วยมึงช้าขนาดนี้แต่มึงรักมันขนาดนั้นเลยเหรอวะเมก สัตว์นี่งงทุกแผ่นจริงๆอะ วนลมวนลมวนลม สวัสดีครับแคท เครื่องเหมือนโกรธเออจริงเหมือนโกรธจริง ไอ้นายกษัตริย์เครื่องไม่ยับไม่ยั้งเลย ไอ้เหี้ยมันต้องเจอพวกเปไม้ไปแต่ตอนนี้มา ต้องไล่พวกเปไม้ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็ บ้าพลังจัดๆเลย ยังไงไม่รู้กูปั่นไว้ก่อนใช่ ยังไงไม่รู้กูปั่นไว้ก่อน อยู่เครื่องนู้นใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไงบอกใจเย็นเบาก่อน เบาก่อนเบาก่อน กูบอกว่าให้เบาก่อน เอางงงงงงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 แฮกแฮกแฮก แฮกแฮก test นานๆ test นานๆอะไรวะ เฮ้ย เสร็จแล้วน่ะเครื่องนั้นน่ะ ถ้าเขาปั่นเสร็จเขาก็ไม่ยอมไม่ได้มาช่วยคนเนี้ย มาเยอะสัตว์ อืมใช่ต้องปั่นไม่เสร็จแหละ เรื่องที่จะมาช่วย อ้าวระเบิดไปหนึ่ง step ระเบิดไปหนึ่ง step ก่อน เบาน้องเบา เบาน้องเบาเบา น้องเบาน้องน้องน้องเบาน้อง ไม่ต้องแอบหรอกไม่ต้องแอบมันเห็น โอ้โห โอ้ย ฮามุย ตีไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ทันหรอกน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแตะเครื่องแน่นอนครับ อะไรหนุ่ม อะไรหนุ่มอะไร อะไรหนุ่มอะไรหนุ่ม อยู่บ้านฟ้าปะ นี่ไง อุ้ยไม่ถึง อะไรอะ มอบเหรอ โอเค นี่ถ้าไอตัวนี้นะมันช่วยเมคลงมาจากเสาตอนแรกอะป่านนี้ปั่นเสร็จไปละ ข้ามหน้าต่างโชว์หน่อยเหรอเออ ไม่ได้ข้ามเลย อุ้ย ไมเคิลขั้น3ก็ต้องร้อง ถ้าเจออันนี้เข้าไป ไมเคิลขั้น3ยังต้องแบบ ก้มคารวะกูบอกเลย ไมเคิลขั้น3คือแบบว้าว เฮียสุดยอดไปเลยว่ะเพื่อนอะไรวะเนี่ย มึงยังไม่คืนอาวุธกูใหม่กันเนี่ยมึงเอาอาวุธกูไปนานแล้วนะเนี่ยหลายเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยอาวุธกูไม่คืนหรอกไหม อะไรวะ หมายถึงอะไรวะใต้ดินน่ะเหรออ๋อทำไมรู้ว่าอยู่ใต้ดินน่ะนะใช่ปะ